ไดโนเสาร์และสิ่งมีชีวิตในเกม ARK นั้นมีมากมาย วิธีการจับยากง่ายก็แตกต่างกันด้วย โดยในวันนี้เนี่ยผมก็ได้มาทำคลิปไดโนเสาร์และสิ่งมีชีวิตจับง่ายและได้ประโยชน์หรือคือเป็นไดโนเสาร์ที่ควรจับตอนต้นเกมเองนะครับที่จะมาช่วยเราฟาร์มช่วยในการเดินทางอะไรต่างๆ มากมายเลยนะ ซึ่งมีตัวอะไรกันบ้าง ติดตามรับชมมาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Survival Evolved อันดับที่ สิบ Dodo แค่รู้ชื่อก็รู้แล้วนะครับว่าจับง่ายแค่ไหนนะสำหรับเจ้า Dodo เนี่ยก็สามารถพบได้ทุกแผนที่นะครับ ยกเว้น Scorched Earth นะสำหรับวิธีจับก็จับแบบทำให้สลบนะครับ โดยใช้เป็นหมัดหรือว่าไม้บ้องก็ได้นะเพราะเป็นอะไรที่ง่ายสุดไปเลยส่วนอาหารก็หาได้ทั่วไปเลยนะครับนั่นก็คือเบอร์รี่นั่นเองสำหรับประโยชน์ของมันนั่นแหละครับใช้เป็นบริการส่วนตัวให้เรา และที่สำคัญที่สุดก็คือ อันดับที่ เก้า Dilophosaur ก็สามารถพบมันได้ทุกแผนที่เลยนะครับ ยกเว้น Scorched Earth นะสำหรับวิธีจับก็จับแบบทำให้สลบนะครับ โดยใช้เป็นหมัดของคุณผู้ชมก็ได้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีเลือดที่เยอะนะ หรือว่าใช้เป็นไม้บ้องก็ได้ แต่ที่แนะนำก็แนะนำให้เป็นหนังสติ๊กนะครับ เพราะว่าช่วงแรกเราก็น่าจะมีแค่หนังสติ๊กที่ทำให้มันไม่สามารถสร้าง damage แก่เราได้นะ แล้วก็ทำให้มันสลบแบบ easy สำหรับความสามารถของมันแน่นอนนะครับ ช่วงแรกเนี่ยเราก็จับมันมาเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวช่วยในการล่าเนื้อให้กับเรานะ มันหลายตัวก็ย่อมดีกว่าเราตัวเดียวจะไปสู้กับตัวอื่นนะ บางทีที่มันมีเลเวลสูงๆเนี่ยก็อาจจะเอาชนะเจ้าสามเขาที่มีเลเวลต่ำๆได้นะ เป็นตัวช่วยให้เราในการล่าเนื้อชั้นดีเลย แล้วมันก็ยังสามารถปกป้องเราจากอันตรายได้ด้วย อันตรายสุดๆไปเลย อันดับที่ แปด Trike หรือ Triceratop นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าสามเขาก็สามารถพบได้ทุกแผนที่เลยนะครับ เรียกว่าเป็นตัวแทงยอดนิยมตัวหนึ่งเลยนะสำหรับเจ้าสามเขาโดยที่จับก็ง่ายมากนะครับผมก็เพียงแค่คุณผู้ชมหาที่สูงที่ต่างระดับจากมันเล็กน้อยนะ เพื่อที่จะทำการยิงหนังสติ๊ก แต่ถ้าคุณผู้ชมมี speed ที่เร็วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปหาที่สูงๆนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบความลำบากแบบ hit and run นะ แต่ถ้าชอบแบบสบายๆชิลๆก็หาบริเวณโขดหินหรือไม่ก็หินที่มันไม่สามารถขึ้นได้ก็ยิงให้มันสลบเลย ก็แนะนำอย่าไปยิงที่บริเวณหน้าของมันนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกราะที่แข็งแรงมากนะลด damage ได้เยอะสุดๆไปเลย เพราะฉะนั้นบริเวณที่ยิงได้เนี่ยก็แนะนำให้เป็นขาไม่ก็หลังหรือไม่ก็บริเวณอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่หน้า หรือว่ากะโหลกของมันนะครับ หลังจากที่มันสลบแล้วก็นำเบอร์รี่ไปป้อนเลย ง่ายสุดๆไปเลย แต่ถ้าหนังสติ๊กมันฆ่าสลบขึ้นช้าก็แนะนำให้เป็นธนูยาสลบไปเลยนะอานของมันก็สามารถ craft ที่เลเวล สิบหกสำหรับความสามารถเด่นๆของมันเนี่ยก็แน่นอนนะครับก็คือเป็นตัวแทงให้เราในการเดินทางก็ได้นะ แต่ไม่แนะนำให้เป็นการเดินทางระยะไกลนะครับเพราะว่ามันเคลื่อนที่ช้ามากๆ แล้วก็ที่สำคัญการโจมตีของมันเนี่ยทำให้ศัตรูกระเด็นด้วยนะครับผมแต่หลักๆที่เราจับมันมาเนี่ยก็แน่นอนนะครับนำมาฟาร์มเบอร์รี่นะเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยมันเป็นตัวช่วยในการฟาร์มเบอร์รี่ที่ดีอีกตัวหนึ่งเลย แล้วมันก็มีความสามารถอีกอย่างนึงนะครับเป็น buff นะเมื่อเจอกับไดโนเสาร์กินเนื้อหรือว่าสิ่งชีวิตที่ดุร้ายที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวมันนะตาม list รายชื่อนี้เลย มันก็จะได้รับ buff Rivalry นั่นเองนะซึ่ง buff นี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มเลือดให้กับเจ้า Trike หรือว่าเจ้าสามเขาเนี่ยได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็สร้างความเสียหายได้เพิ่มขึ้นเล็กน้อยแล้วก็ลด damage จากการโดนโจมตีได้ด้วย อันดับที่ เจ็ด Iguanodon สำหรับมันเนี่ยก็สามารถพบได้ทุกแผนที่นะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ช่วยให้เราในการเดินทางได้ดีมากๆเลยนะสำหรับวิธีจับก็จะแบบทำให้สลบนะครับ แล้วก็นำอาหารไปป้อนเลยนั่นก็คือเบอร์รี่นั่นเองนะ อานของมันก็สามารถ craft ที่เลเวล สามสิบ ซึ่งมันเนี่ยก็ช่วยเราในการโจมตีต่อสู้ได้เล็กน้อยนะหลักๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเดินทางมากกว่านะ เพราะว่าสำหรับความสามารถของมันเนี่ยเมื่อมันยืนสี่ขาเนี่ยมันจะสามารถวิ่งได้โดยที่ไม่เสีย stamina เลยนะครับ แล้วเรายิ่งอัพ speed คู่กับน้ำหนักเนี่ยเป็นตัวที่ขนของได้ดีมากๆเลยนะ วิ่งได้แบบไม่ต้องพักเหมือนตัวอื่นเลยอะถ้าเราจับตัวอื่นมาใช้ในการเดินทางเนี่ยเราก็ต้องมีเวลาที่ไปพักรอ cooldown stamina กลับขึ้นมาใหม่นะแต่สำหรับตัวนี้ไม่เลยนะครับโคตร โอ พี เลยและนอกจากนั้นยังสามารถช่วยเราในการฟาร์มเบอร์รี่ก็ได้ แต่สิ่งที่มันฟาร์มได้ดีที่สุดก็คือเจ้า Biotoxin นะครับห้าดาวไปเลยก็น่าจะเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งที่คุณผู้ชมหลายๆคนเลือกไปใช้ในการเดินทางในช่วงต้นเกมได้ดีมากเลยนะครับ อันดับที่ หก Raptor หลังจากอันดับก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยในการฟาร์มเบอร์รี่มาแล้วนะและแน่นอนนะครับเจ้า Raptor ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ช่วยให้เราในการฟาร์มเนื้อนี่เองนะครับผมแล้วก็เป็น pack creature ตัวแรกๆนะครับที่เราสามารถจับได้วิธีจับก็ง่ายมากนะครับเพียงแค่นำโบล่าไปคล้องขามันไว้นำธนูกับลูกดอกยาสลบไปยิงให้สลบได้เลยและหลังจากนั้นเนื้อก็จะหาได้ไม่ยากเลยนะครับอานของมันก็สามารถ craft ที่เลเวล สิบแปด นะซึ่งแน่นอนนะครับถ้าไปเทียบกับ Iguanodon เนี่ยเจ้า Raptor ก็สามารถจับและขี่ได้ก่อนนะแล้วก็เป็นตัวที่เคลื่อนที่เดินทางได้คล่องตัวมากๆเลยแล้วก็เป็นตัวที่สร้าง damage ต่อเนื่องได้ดีมากๆเลยนะโดย Raptor ตัวหนึ่งเนี่ยกัดหรือว่าโจมตีได้เร็วมากเลยนะไม่ต้องพูดถึงเลยถ้ามันมี สาม ตัวขึ้นไปนะครับว่า damage มันจะรวดเร็วและมหาศาลขนาดไหนนะแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับว่าเราเสียชีวิตให้กับเจ้า Raptor ไปกี่ชีวิตแล้วนะในช่วงเริ่มเกม อันดับที่ ห้า Pteranodon แน่นอนนะครับเป็นสัตว์เลื้อยคลานตัวแรกๆที่เราสามารถจับแล้วก็ใช้ในการเดินทางบนอากาศได้ดีมากๆเลยนะแล้วก็จับง่ายด้วยไม่ได้ยากจนเกินมือเลยนะครับเพียงแค่คุณผู้ชมมีโบล่ากับธนูยาสลบไม่กี่ดอกก็สามารถจับมันได้แล้วถ้าพูดถึงการเดินทางในอากาศในช่วงแรกๆที่ดีแล้วก็รวดเร็วจับง่ายก็หนีไม่พ้นเจ้าตัวนี้แน่นอนนะครับสำหรับมันก็พบได้ทุกแผนที่เลยนะครับยกเว้น Aberration นะนอกจากความสามารถในการเดินทางเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการโจมตีด้วยนะโดยการกดตัว C นั่นเองมันก็จะหมุนตัวเป็นสว่านแล้วก็เข้าไปโจมตีสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเป็นตัวที่อยู่บนพื้นเนี่ยบอกเลยว่าไม่สามารถโจมตีมันได้แน่นอนนะแต่ถ้าพูดถึงตัวที่อยู่บนอากาศก็น่าจะไม่สามารถตาม speed ของมันทันได้เพราะว่ามันสามารถเข้าไวออกไวได้ดีจริงๆและแน่นอนนะครับถ้าอัพ speed มันแบบเยอะมากๆเนี่ยเราจะไปไหนมาไหนได้ง่ายและรวดเร็วมากๆเลยนะครับเครื่องบินเจ็ตในโลก ARK ดีๆนี่เอง อันดับที่สี่ Moschops สำหรับมันก็พบได้ทุกแผนที่เลยนะครับวิธีจับก็จับแบบ passive นะถ้าคุณผู้ชมโชคดีหน่อยตัวตัวเดียวเนี่ยก็จะกินของซ้ำเดิมนะแต่ถ้าคุณผู้ชมโชคไม่ดีนิดนึงตัวหนึ่งก็อาจจะกินของหลายอย่างนะแล้วก็ของที่มันจะกินก็มีรายชื่อตามนี้เลยแน่นอนนะครับเจ้า Moschops ในช่วงต้นเกมคุณผู้ชมต้องจับมันอยู่แล้วนะเพราะว่ามันมี ความสามารถในการช่วยฟาร์มเราได้เป็นอย่างดีเลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์รี่หรือว่าเนื้อนะครับถ้ามันบินได้เนี่ยก็คงจะไม่ดีนะมันก็คงจะ โอ พี เกินไปทั้งบินได้ทั้งฟาร์มได้โอ้โหครบเครื่องเกินไปละและเรายังสามารถเน้นให้มันเป็นสายฟาร์มอะไรก็ได้นะตามรายชื่อนี้เลยถ้าจะเน้นไปในการฟาร์มยางไม้ก็อัพยางไม้ถ้าเน้นเนื้อก็เน้นเนื้อ rare flower ก็ rare flower นะครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเน้นไปทางด้านไหนเลยนะหรือคุณผู้ชมจะจับมันมาทั้งหมดเจ็ดตัวก็ได้นะครับเน้นในการฟาร์มในแต่ละอย่างไปเลยนะครับให้มันครบทุกอย่างเลยถึงประโยชน์มันจะเยอะขนาดนี้มันก็มีข้อเสียนะครับก็คือการเคลื่อนที่ที่ช้านะแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาที่ไม่สามารถแก้ได้นะแล้วก็สามารถอัพ speed ให้มันได้แต่เราจะอัพไหมก็แค่นั้นแหละเพราะว่าเราอาจจะไปอัพน้ำหนักเพราะว่าใช้ในการฟาร์มเป็นหลักก็ใช้ในการเก็บของอะไรประมาณนั้น อันดับที่สาม Ankylossaurus ฟาร์มเนื้อก็ไปแล้วฟาร์มเบอร์รี่ก็ไปแล้วขาดอะไรล่ะครับแน่นอนขาดตัวฟาร์มเหล็กยังไงล่ะแค่พูดชื่อ Ankylossaurus คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นเหล็กลอยขึ้นมาในหัวแล้วนะสำหรับที่จับก็จะแบบทำให้สลบนะครับผมคุณผู้ชมไม่ต้องไปหาที่สูงเหมือนกับเจ้าสามเขาเลยนะเพียงแค่คุณผู้ชมมี speed ธรรมดามันก็วิ่งตามคุณผู้ชมไม่ทันแล้วนะครับน่าจะเป็นตัวที่จับง่ายโคตรๆในเกม ARK เลยนะเพราะว่ามันเคลื่อนที่ได้ช้ามากๆก็ทำให้เรายิงให้มันสลบได้แบบง่ายมากๆเลยนะครับหลังจากที่มันสลบแล้วก็นำอาหารไปป้อนเลยนั่นคือพวกเบอร์รี่หรือว่าพืชทั่วไปเลยนะก็อย่างว่าไปเมื่อกี้นะครับก็เป็นตัวที่ใช้ในการฟาร์ม metal คริสตัลหรือว่า obsidian อะไรประมาณนั้นนะแล้วก็มีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักของเหล็กได้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ข้อเสียก็อย่างว่านะครับมันเคลื่อนที่ได้ช้าโคตรๆเลยนะแล้วก็มันไม่ได้มีแค่ความสามารถในการฟาร์มเหล็กได้แค่นั้นนะมันยังสามารถใช้ในการฟาร์มเบอร์รี่ได้ด้วยโดยการกดคลิกขวานะครับมันก็เป็นการกัดอะไรประมาณนั้นนะมันก็จะกัดเบอร์รี่กัดอะไรต่างๆนะครับผมถ้านำไปฟาร์มในบึงเนี่ยก็จะสามารถกัดเอาพวก rare flower หรือว่า rare mushroom ได้นะอะไรประมาณนี้ อันดับที่สอง Sarcosuchus เดินทางบนบกไปแล้วเดินทางบนอากาศไปแล้วแล้วจะรออะไรล่ะครับก็ต้องมีเดินทางในน้ำด้วยนะหรือว่าในท้องทะเลมหาสมุทรนั่นเองโดยที่จับก็ง่ายเช่นกันนะครับเพราะว่าถ้าเป็นบนบกเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้ช้ามากเลยนะเพียงแค่คุณผู้ชมมี crossbow ลูกดอกยาสลบหรือว่าธนูกับลูกดอกยาสลบเนี่ยก็จับมันได้แล้วหลังจากที่มันสลบแล้วก็นำอาหารไปป้อนเลยครับไม่ว่าจะเป็น raw palm meat raw mutton หรือว่า raw palm fish meat ก็แล้วแต่ทรัพยากรที่คุณผู้ชมมีเลยนะครับอานของมันก็สามารถ craft ที่เลเวลสามสิบห้าเพียงแค่คุณมีเลเวลสามสิบห้าคุณผู้ชมก็จะท่องทะเลได้อย่างง่ายดายเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้มีความสามารถในการเคลื่อนที่ในทะเลหรือว่าว่ายน้ำในทะเลได้ดีอย่างเดียวนะมันยังมี damage ที่ดีอีกด้วยนะครับช่วยให้เราต่อกรกับพวกเมกาโลดอนหรือว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆที่อยู่ใต้น้ำที่อันตรายได้ดีมากๆเลยนะยกเว้นเจ้าไนดาเลียนะครับจะไปหาใกล้มันเลยเจ้าไนดาเลียเนี่ยปวดหัวก็ตาม concept จับง่ายได้ประโยชน์ว่ายน้ำได้ดี damage ก็ดีต่อสู้ได้ดีลง dungeon ในน้ำก็ดีแล้วจะรออะไรกันนะครับในช่วงต้นเกมที่เราขาดแคลนทรัพยากรในการจับสิ่งมีชีวิตที่ดีกว่าดีนะแต่ถ้าเป็นเจ้าเมกาโลดอนเนี่ยเราก็จะไม่สามารถนำมันไปตะลุยแถวๆบึงหรือว่าแม่น้ำภายใน map ได้นะแต่ถ้าเป็นเจ้าจระเข้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทะเลบึงหนองอะไรต่างๆที่มีน้ำในแผนที่เนี่ยมันสามารถไปได้หมดเลยนะคุณภาพจริงๆแต่ถ้าถามว่าถ้าเป็นเจ้าสไปโนล่ะก็อย่าพูดถึงมันเลยนะครับในน้ำเนี่ยมันว่ายน้ำช้านะถึงมันจะมี buff ที่เหยียบน้ำแล้ววิ่งเร็วแต่มันไม่ได้วิ่งในน้ำมาสิ อันดับที่หนึ่ง Maewing สำหรับเจ้า Maewing เนี่ยเรียกได้ว่าอันดับก่อนหน้านี้เนี่ยทำอะไรได้เจ้า Maewing เนี่ยมันทำได้ทุกอย่างเลยนะครับจะเป็นยังไงก็ลองฟังได้เลยนะสำหรับวิธีจับก็ง่ายมากนะครับเพียงแค่คุณผู้ชมทำ trap แล้วก็มี rare flower นะหลังจากที่มี trap กับ rare flower แล้วเนี่ยก็ทำการเคลียร์สิ่งมีชีวิตต่างๆที่อยู่ในบริเวณนั้นนะแล้วก็ทำการกิน rare flower แล้วก็ล่อเข้ามันมาใน trap เลยนะครับหลังจากนั้นก็ยิงให้มันสลบเลยสำหรับอาหารที่แนะนำก็เป็น raw prime meat raw mutton ประมาณนี้นะครับหลังจากจับได้แล้วอานก็สามารถ craft ที่เลเวลสิบเก้านะครับเพียงแค่คุณผู้ชมมีเลเวลสิบเก้าก็สามารถใช้ความสามารถทุกอย่างที่ก่อนหน้านี้ทำได้ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเบอร์รี่ฟาร์มเนื้อโจมตีและทำให้คู่ต่อสู้กระเด็นเดินทางบนบกเดินทางบนอากาศและในน้ำและที่สำคัญสามารถเลี้ยงดูลูกไดโนเสาร์ได้ด้วยครบจบในตัวเดียวจริงๆนะครับสำหรับเจ้า Maewing นะไม่รู้ว่ามันจะ โอ พี ไปไหนนะครับแต่ข้อเสียก็มีนะครับก็คือเราสามารถพบมาได้แค่สามแผนที่เท่านั้นก็คือ Genesis Part ทู Lost Island และ Free Order แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอีกแล้วนะครับเพราะว่าเราก็สามารถไปโหลด mod ที่ทำให้เจ้า Maewing เนี่ยไปโผล่ทุกแผนที่ได้นะครับจะรออะไรนะครับต้องมีติดบ้านแล้วล่ะสำหรับเจ้า Maewing จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิป สิบ อันดับในวันนี้นะและคุณผู้ชมล่ะครับมีตัวไหนอีกบ้างที่จับง่ายได้ประโยชน์ในช่วงต้นเกมก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะก็มาแลกเปลี่ยนความรู้ให้กับผู้เล่นใหม่ที่ผ่านมาอ่านกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับใครที่กดแล้วก็ฝากแชร์ไปเพื่อนๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแล้วไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและกราบสวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า
にこいしてにんちりばんばなたかにんちりばんばんブルンブルンブルン花びらも舞う。